วันนี้เนี่ยเรามีสัมภาษณ์พิเศษถังเฉินนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ที่มีดาบเทพอชูร่ากลับมาพร้อมตัวละคร rerun ด้วยตัวเขาเนี่ยรู้สึกอะไรยังไงกันบ้าง มีความรู้สึกตื้นตันปลื้มปิติหรือว่าจะกลับมาใน meta มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มสัมภาษณ์กันดีกว่านะครับ สวัสดีครับคุณถังเฉิน สวัสดีครับ สวัสดี เอ่อ สวัสดีครับ ก็ไม่รู้จะทักทายไงดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับมาด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปนานมากๆสำหรับคุณถังเฉินเนี่ยผม ผมจำได้ว่าผมไม่เจอคุณในงานเลยเนี่ยนานมากนะครับ ก็เออเราๆเออเกือบเกือบสองปีได้ครับ ใช่เกือบเกือบสองปี มันเกิดอะไรขึ้นครับ คุณถึงได้หายไปจากวงการเลย ก็เรียกได้ว่ามันคนรุ่นใหม่ก็ไฟแรงกว่านะครับ เรียกได้ว่าความเฉิดฉาย ความเจิดจรัส ความเขาเรียกว่าไฟนะครับ มันเจิดจ้ากว่านะ ผมเป็นคนรุ่นหลังมันก็เป็นเรื่องปกติ อืม แล้วคุณรู้สึกยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับการกลับมาในครั้งนี้ของคุณนะครับ ผมรู้สึกปลื้มปิติมากครับ โอ้ใจเย็นนะครับ ใจเย็น ผมปลื้มปิติสุดๆเลย ผมไม่คิดเลยนะครับว่าจะมีจดหมายไปหาผม เพราะผมเห็นว่าเขาจะเอาตัวผมมารีรัน ผม ผมซึ้งมากๆ ผมซึ้งที่สุดอย่างหาที่สุดไม่ได้เลย ผมซึ้งมาก ผมนอนร้องไห้อยู่ประมาณ สามสิบแปด ชั่วโมงครับ โอ้โห ผมซึ้งสุดๆเลย โอ้โห ก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้รับงานอะไรต่างๆมานานเลยนะครับเนี่ย แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปทำอะไรอยู่ไปฝึกฝนไหมครับแบบเพื่อที่จะกลับมาในโลกวิญญาจารย์นะครับแบบไปฝึกฝนฝึกปรืออะไรต่างๆอะไรพวกนี้ครับ ผมไม่ได้ฝึกฝึกปรืออะไรหรอกครับ คือก็ไม่มีงานทำ อ้าวแล้วคุณกินอะไรคุณแดกอะไรล่ะครับ เกาะเมียครับ พอดีปอไซซียังยังพอกลับมาในเมตาบ้าง มีกิจกรรมลงนิดๆหน่อยๆบ้าง ยังพอหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ครับ โอ้โห อันนี้คุณเกาะมีกิน อันนี้พูดอย่างนี้เลยเหรอครับ มันก็ไม่ได้เชิงแบบนั้นหรอกครับ ผมก็รับจ้างจิปาถะปะปายครับ กับขับแก๊ป พนักงานส่งของ ยกของอะไรพวกนี้ครับ รับงานจิปาถะถางหญ้าครับ ดาบอชุราผมคม เอาไปถางหญ้าแบบเกรียมกริบได้เลยครับ มันก็อย่างน้อยก็พอมีกินอยู่บ้าง โอ้โห ชีวิตนี้ตกต่ำพอสมควรเลยนะครับ โอ้โห ผมเห็นแล้วผมยังแบบซึ้งใจมากๆเลยว่าคุณได้กลับมาครับ ผม ผมก็ซึ้งใจครับ แล้วคิดว่าคุณจะได้กลับมานานแค่ไหนหรือว่า อ่า ติดเมตามากน้อยแค่ไหนนะครับในความคิดคุณ ผมคิดว่ามันอาทิตย์นึงก็หรูแล้วครับ สำหรับตัวละครที่ไม่มีฟิวชั่นอย่างผม สภาพผมณตอนนี้นะ อืมอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่า ในปัจจุบันนะทุกอย่างมันผ่านไปไวครับสายปีค่อนข้างเป็นสายที่ด้อยนะครับอันนี้ผมก็เห็นใจจริงๆนะผมก็อยู่ในแวดวงวงการนี้มากว่าสี่สิบปีแล้วนะครับ ผมเองก็อยากเห็นคุณถังเฉินเนี่ยกลับมาเฉิดฉายกลับมาเจิดจรัสเหมือนเมื่อก่อนได้ครับ ผมเองก็หวังเหมือนกันว่าตัวเองจะกลับมาเฉิดฉายได้นะผมก็อยากกลับมาทำงานครับกลับมาทำงาน อืมอันนี้คุณได้มีการพูดคุยกับทางด้านของผู้จ้างงานอะไรไหมครับว่าแบบ ขอ option เพิ่มอะไรเงี้ย ผมก็ขอไปนะครับผมไม่ขออะไรเยอะขอกระดูกเฉพาะอีกสามชิ้นให้เป็นหกชิ้นเต็มแล้วก็ สามชิ้นให้เป็นฟิวชั่นครับผมขอไป โอ้โห คุณขอไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับเขาให้คุณด้วยเหรอ ให้ก็เหี้ยแล้วครับเขาไม่ให้หรอกครับ โอ้โห อ่ะจริงๆเนี่ยแบบผมอยากรู้ว่าการกลับมาครั้งนี้ของคุณเนี่ยคืออะไรกันแน่ครับ กลับมาส่งไม้ต่อครับให้กับลูกศิษย์อ๋อผู้สืบทอดใช่ไหมครับใช่ครับผู้สืบปิ้งสืบย่างก็ได้ตอนเนี้ย ผมมาส่งดาบต่อให้กับเอ่อเสี่ยวอู่อาชูล่าครับ อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็น่าพอมีเขาอยู่บ้างนะครับแต่อย่างน้อยผมว่าเขาก็ยังให้เกียรติคุณนะในการที่มีดาบ artifact เทพอาชูล่าเขายังเชิญให้คุณเนี่ย มามีส่วนร่วมรวมถึงเอาตัวละครคุณมา rerun ด้วยนะครับ อืมเขาก็ยังแบบ เกรงจงเกรงใจกันอยู่บ้างครับ แล้วคนในรุ่นรุ่นคุณเนี่ยตอนนี้เหลือใครอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าครับผมแบบ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตัวละครเก่าแก่เนี่ยยังจะพอมีบ้าง หรือว่าคุณมีความรู้สึกอะไรยังไงที่อยากพูดนะตอนนี้ ผมรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมครับ อะไรเหรอครับที่ไม่ยุติธรรม ตัวละครที่อยู่ในยุคเดียวกันความสามารถระดับเวลเก้าสิบเก้าเหมือนกันคุณก็รู้สินะว่าใคร เซียนต้าหลิวเหรอครับ ใช่ครับ เซียนต้าหลิวอยู่ในสมัยผมเคยฟาดค้อนฟาดแข้งกับผมฟาด ลงค้าแข้งในลีกกับผมเนี่ย ในสมัยนั้นเตะที่มหาสมุทรกันนะครับที่แย่งปอไส้ซี ผมได้ปอไส้ซีมาแต่ผมตกอับ มันไม่ได้ใคร แต่ชีวิตมันดีดี เอออันนี้ผมก็ ผมก็พูดอะไรไม่ได้เพราะผมก็ใช้บริการเซียนต้าหลิวอยู่บัฟโหดสัตว์รัสเซียเลยครับ ใช่ไหมล่ะ ดูดิคนที่มีความรักได้ปอไซซีมาครองไอ้เหี้ยชีวิตตกอับ ไม่มีใครเล่น คนโละจิตโละเลเวลถอนออกจากทีมไปหมด ผมพูดแล้วเศร้าใจ พอมามองกับการที่เซียนต้าหลิวมองไปทางไหนก็เซียนต้าหลิว และเหมือนว่าได้กายแท้วิญญาณยุทธกับกระดูกเฉพาะฟิวชั่นสุดโหดมาเมื่อไม่นานมานี้ โอ้โหผมเห็นใจจริงๆนะครับ เห็นไหมล่ะ ไอ้เชี่ยเด็กมองยังออกเลยว่ากูอ่ะ มันโดนเททิ้ง โอเคไม่ลองนะครับยังไงก็ผมเห็นกำลังใจให้คุณนะครับคุณถังเฉินหวังว่าคุณเนี่ยยังจะ มีโอกาสจะกลับมาโลดแล่นนะครับอย่างน้อยเนี่ยได้กลับมาแค่นี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับยังไงก็สู้ๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุก ไอ ดี ที่ยังปั้นผมอยู่ขอบคุณทุก ไอ ดี ที่ยังเอาผมไว้ในทีมถึงเอาถึงแม้เอาไว้โชว์ก็ตามหรือเอาตัวละครผมมาเดินในแมปขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับมากๆครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคุณถังเฉินนะวันนี้ก็ขอรบกวนเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่า พูดอะไรมากกว่านี้ก็คงสะทัดสะเทือนใจมากๆนะครับ เอออีกหนึ่งคำถามครับพอดีผม ผมไปเห็นคุณถังเฉินเดินอยู่แถวสีลมมันเมื่อวันก่อนนู้นนะครับเมื่อวันอาทิตย์ช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับแต่ตอนนั้นผมไม่เห็นสะพายดาบไปเลยครับแต่ปกติเห็นสะพายดาบติดตัวตลอด โอ้ช่วงนั้นช็อตครับ เอาเลยเอาไปจำนำโอ้โหชีวิต ผมผมเข้าใจแล้วครับ ผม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 เข้าใจแล้วไงก็ สู้ๆแล้วกันนะครับโอเคครับไงก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ จากคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับปู่ถังเฉินของเราด้วยนะครับ เผื่อเขาจะได้มี ตังประชังชีวิตต่อไป ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุดเติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอนหากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description